หอมห่วยห่วยแซ่บแห่งนี้ทุกคน
ให้เอา หมูให้บ่เลียหมู เขียนติดนี่ติดดาว
ผมว่าเดินไปติดนี้กิน
เขียนไว้
บอกกินข้าวกับหยัง
ผู้เอายังให้มันกินด้วยนะ
ใส่น้ำตาลเนาะมันจังเปื่อยไว้เอ้ย
ยึดไป
มันจังจืดไว้ โน่นบอก
ผมโม่เปิดเป็นบอก
ตู้หนูยักษ์เขาให้
มีเย็นน่ะ
ปีกินหมูแล้ว
โอ้ย
ปิ้งสุกแล้ว
เอาปิ้งเสานี่เด้ มาเบิ่งดู
ปิ้งเช้าเนี่ยอยู่จานนะ
บอก
เอาเลย ลูกไปลูกไป ลูกอยู่เลยไม่ตู้ เจ้าลูกไป
เขาบ่ได้เลี้ยงมันเด้มันบ่เลย มันยานเขาบอก แต่ที่เราว่าบ่เป็น
มันก็บ่เป็นเขาตู้
บ่เฮ็ดอีกบ่
บ่เฮ็ด เก่งโน้ตร้อนบ่จะน่าซะได้
มันบ่อยากเฮ็ด มันบ่อยาก
เก่ง ลอยไป เขาก็ได้ที่จะไปหา ดูอยู่จะไปหา โอ้น้ำว่านก็จะ เขาล่างน้ำมองแล้วกินจ้ะ
เออละมักเนาะ
กินแล้วแล้วไม่ได้เฮ็ดกินให้กิน ผู้เฮ็ดมันคานก็เฮ็ดดู
อืม
โหนบอก
รับซ้ำนี้แล้วก็ มีเสียง
แจ้งแล้วนะเมน พักไปเอานะไปเอาแล้ว
อืมเอาละ
หน้าหมวยยังไม่ซื้อไปหน้าเลยอยู่นะ
โอ้ยใจหน่อย
ไปไว้ ซื้อไว้
ตอนนี้เขาก็กำลังฟักอันกระดูกหมูซื้อแกงหน่อไม้นะทุกคน
ไปยิงนี่นี่
พี่ยิงบ่
เซฟให้
ฟักตอนน้อยนะเด้อ
บ่ได้
แกงใส่เห็ดนำ แซ่บนี่คุณเลย ตัว เป็นแต่แซ่บเลยเด้อนี่
ไฮไลท์ของเฮาก็คือ นี่ทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผักสะแงงไฮ มันสิหอมนะคันซื้อแกงหน่อไม้อันนี้นะ สุดยอด แถวๆนี้ ปลานี่ทุกคนเป็นแต่แซ่บแฮง
ห่างก็
นี่
สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ส่ำนี้นะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย